อันไหนเลย โอเจอโอเจอโอเจอแล้วเราก็เพิ่งรู้มาว่าเขาปิดเสาร์อาทิตย์จ้า แต่ก็ยังดีว่ามีพี่ที่เขาอยู่ที่ออฟฟิศเขามารับของให้นะคะ เราบริจาคเงินไปแล้วนะคะ ก็เราจะได้มาเห็นว่าเออสิ่งที่เขาแบบ เอ่อดูแลน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
สามสิบเอ็ดเลยเว้ยแพ้เนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกนก is Happy นะคะ เปิดคลิปมาหน้าผมก็จัดเต็มแล้วก็เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของกนกอีกแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ มาแบบ Happy Birthday กันได้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนเข้าสู่วัย สามสิบเอ็ด ขวบก็รู้สึกแบบตื่นเต้นน้อยลงนะคะ แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้หวือหวาเท่าเมื่อก่อนแล้วนะคะ แต่ก็มีความแบบว่าอยากจะใช้ชีวิตในทางที่ตัวเองชอบ เช่นแบบการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมีการท่องเที่ยวต่างประเทศถึงสองประเทศก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันเป็นจุดเริ่มต้นของเราเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราแบบครั้งหนึ่งเนาะเราอยากจะแบบเออใช้ชีวิตแบบไปเที่ยวต่างประเทศบ้างนะคะ หาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะ ก็เลยอ่ะปีนี้ถือว่า ได้เริ่ม ก้าวหนึ่งของชีวิตและก็หลังจากนี้ก็อาจจะแบบวางแพลนตัวเองใหม่ วางแผนชีวิตใหม่ว่าเออเราจะแบบ เออแบ่งสรรปันส่วนเวลายังไงที่จะแบบออกไปใช้ชีวิต เอ่อนอกประเทศบ้างนะคะ ก็เลยอ่ะหลังจากที่เรารู้สึกว่าเราอะไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็แบบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค หลังจากนี้เราก็จะพยายาม หาเวลาไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้มากขึ้น แล้วก็เอ่อหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆให้มันมากขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างแฮปปี้กับหลายๆอย่างเลยนะคะ ทุกคนก็ เอ่อฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคนแล้วก็อยู่ติดตามกนก is Happy ไปนานๆนะคะ ทุกคนก็เราก็รู้สึกว่าเออการทำคลิปเนี่ยมันก็เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งเนาะอย่างน้อยเราทำอะไรไว้เราแบบเก็บ คลิปเก็บอะไรไว้เป็นความทรงจำแล้วพอเรามาดูย้อนหลังเราก็จะได้แบบมีความระลึกถึง มีความนึกถึงใครมาคอมเมนต์ใครมาแบบพูดคุยกับเรา เราก็จะรู้สึกแบบแฮปปี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นั่นแหละประมาณนี้ทุกคนสำหรับปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรที่มันโลดโผนอะไรมากเพราะปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตสุดขนาดนั้นก็กลางๆนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าโอเคแล้วคนรอบข้างเพื่อนๆพี่ๆที่เรารู้จักก็ยังน่ารักกับเราเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกแฮปปี้แล้วนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวันเกิดเนาะเราก็เลยแบบจัดปาร์ตี้กันอีกแล้วนะคะเดิมๆเลยทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆของพี่สาวนะคะแก๊งเดิมๆนี่แหละมากินข้าวกันที่บ้านพี่สาวนะคะแล้วก็อยากจะจัดธีมวันเกิดอีกตอนแรกก็คือกะว่าจะกินข้าวเฉยๆแต่มีคนเรียกร้องมาว่ามีธีมสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะถ่าย TikTok ไปเจอเพลงแม่เสือสาวในตาสวย <laughs> ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆจัดธีมนี้สักหน่อยให้มันกระชุ่มกระชวยว่าเออใครจะแต่งแม่เสือสาวมายั่วยวนใจบ้างนะคะก็เดี๋ยวยังยังไงนะคะเย็นนี้เนี่ยรอดูเลยนะคะว่าเดอะแก๊งของเรานะคะใครจัดเต็มกันมาบ้างนะคะก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้นะคะเป็นเวลาแบบแปดโมงยังเช้าอยู่เลยนะคะเราก็จะมาทำบุญกันก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปตะลอนตะลอนซื้อของเตรียมตอนเย็นนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยอาจจะมีสมาชิกอะไรใครมาเพิ่มนะคะก็รอดูรอติดตามชมกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะสนุกสนานแค่ไหนยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ฮัลโหลทุกคนเมื่อเช้านะคะเราก็ไปทำบุญเสร็จแล้วเรียบร้อยนะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำมานานแล้วทุกคนนั่นก็คือการไปบริจาคอาหารแมวหมาที่ซอยด็อกนะคะแต่มันจะมีเหตุผลหนึ่งก็คือเราเคยไปเจอบูธที่โลตัสนะคะเขาตั้งบูธแล้วเขาก็มีการแบบสอบถามเกี่ยวกับการ ให้แสดงความคิดเห็นว่าเออแบบควรจะบริจาค อะไรบ้างให้กับซอยด็อกนะคะ ซึ่งซอยด็อกเนี่ยเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับหมาแมวจรจัดเนาะแล้วเราเป็นคนที่แบบเลี้ยงแมวไงทุกคนแล้วเราก็แบบ รักสัตว์มากรักแมวมากกับหมาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็คือแบบเอ็นดูเหมือนกันนะแต่หลักๆเลยก็คือแมวอะไรเนี้ยเพราะเราอะช่วยเหลือแมวจรแมวที่แบบประสบอุบัติเหตุอะบ่อยมาก ทีนี้เนี่ยเราก็เลยเออเอาเจอบูธพอดีเราก็เลยแบบเออมีการสอบถามเขาว่าเออแบบอยากจะมาสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาบริจาคอาหารเขาก็เลยบอกว่า คือเขาอะแนะนำว่าไม่อยากให้เอาอาหารมาเพราะว่าคนที่ไปอะส่วนใหญ่เขาก็บริจาคอาหารอาหารแบบเยอะมากทุกคนจนตอนเนี้ยคือเหมือนกับว่าอาหารอะมันล้นแล้วอีกอย่างหนึ่งอาหารบางประเภทก็ไม่ได้เหมาะกับหมาแมวหรือ เอ่อบางตัวเนี่ยเขาก็ยังเป็นโรคบางตัวก็คือแบบมีโรคประจำตัวมีแพ้นู่นแพ้นี่อะไรอย่างเงี้ยคืออาหารส่วนใหญ่ที่คนไปบริจาคเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่กับแมวกับหมานะคะทีนี้เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเอ่อแนะนำให้เป็นเกี่ยวกับ บริจาคพวกเครื่องมือแพทย์ไหมหรือยารักษาโรคอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยได้ทำการลงทะเบียนนะคะเป็นแบบรายเดือนเลยทุกคนก็คือให้ตัดบัตรเครดิตไปเลยก็คือเท่ากับว่าเราอะได้บริจาค เงินตรงเนี้ยให้กับโครงการโดยตรงเลยนะคะโดยที่เอ่อไม่ต้องผ่านมูลนิธิหรือไม่ต้องคือเหมือนว่าไม่ได้ต้องไม่ได้ผ่านเงินสดกับพนักงานหรืออะไรเงี้ยก็คือเข้ามูลนิธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเท่ากับว่าตอนนี้เราอ่ะก็บริจาคให้ทุกๆเดือนนะคะเดือนละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ยก็จะไปเป็นเงิน เอ่อให้กับเอ่ออุปกรณ์การแพทย์นะคะแล้วก็พวกยารักษาโรคนะคะซึ่งเราก็แบบโอเคอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือแล้วนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันเกิดเราเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะมาลองดูสักครั้งหนึ่งว่าเออที่นี่เนี่ยเขามีการดูแลยังไงเขามีหมาแมวที่แบบป่วยอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ เลยซื้อเป็นขนมแมวเลียมาให้แทนนะคะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากทุกคนเพราะว่าเราก็ทำตามกำลังของเรานะคะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะพาไปดูกันนะคะว่าด้านในของมูลนิธิซอยด็อกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ทุกคนเราเดินเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นกรงของน้องแมว น่ารักจัง ไอ้นี่เลย แมวเต็มเลย นี่ ไอ้นี่เลย โอ้เจอโอ้เจอโอ้เจอ อันนี้เขาไม่ให้โดนน้องแมวนะเพราะว่า อุ้ยตุย โอ้เจย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแมวจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เอาละค่ะทุกคนเราก็บริจาคให้พี่เขาไปแล้วนะคะเมื่อกี้ แล้วเราก็เพิ่งรู้มาว่าเขาปิดเสาร์อาทิตย์จ้า แต่ก็ยังดีว่ามีพี่ที่เขาอยู่ที่ออฟฟิศเขามารับของให้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะมาแบบ บริจาคใช่ไหมก็มาได้จันทร์ถึงศุกร์แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็ถ้ามาจันทร์ถึงศุกร์อ่ะเขาก็จะมีพนักงานแบบพาเดินทัวร์ หมาแมวพาเดินแบบแนะนำชมอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมูลนิธิเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่วันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคนฉันมาผิดวันแล้วฉันก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าให้ขนมแมวเลียให้กับน้องๆแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เห็น ห้องของน้องแมวก็กำลัง หลับสบายกันอยู่เลยนะคะ เฮ้ยสบายใจแล้ววันนี้วันเกิด แล้วก็ได้มา ซอยด็อกสักทีนะคะ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็คือจะมาให้มันตรงกับศุกร์ เอ่อจันทร์ถึงศุกร์จะได้ จะได้มาดูว่าเออแบบเขามีกิจกรรมอะไรเขาแบบมีอะไรให้กับน้องหมาน้องแมวที่นี่บ้างนะคะ ก็เราบริจาคเงินไปแล้วนะคะ ก็เราจะได้มาเห็นว่าเออสิ่งที่เขาแบบ เอ่อดูแลน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตะลอนตะลอนซื้อ ของอีกนะคะ ยังซื้อของไม่ครบนะคะ แล้วก็ ท้องฟ้าก็คือฟ้าฝนมามืดครึ้มอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตอนเย็นนะคะ มาจากไหนอ่ะ
อ่า เออเอาสิเอาสิ
ของใครอ่ะ
ของฉัน
เหรอจริงเหรอ
ของใครคะของจอ
น่ารักแล
เออ้
ว
เออ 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 เอาสิ
ขอบคุณนะคะ
เออ แสดง
ฮัลโหล ตอนนี้เราก็ถึงบ้านคุณพี่สาวแล้วนะคะ และนี่ค่ะ คือ prop ของเราในปีนี้นะคะ เล็กๆ ง่ายๆ มินิมอลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มี prop เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นช่อดอกไม้ลูกโป่งอยากได้ คุณแฟนก็มาเซอร์ไพรส์ได้เฉย เขิน น่ารักมากเลย ช่อใหญ่มากทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวมุมนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ถ่ายรูปกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเตรียมของกันอยู่ในครัวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรทานบ้างนะคะวันนี้ นี่และนี่นะคะคือโฉมหน้าเจ้าของดอกไม้ช่อนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
มาในธีมอะไรคะวันนี้ งูเหลือม
ประตูประตูบ้านหนีบมือค่ะ
ฮัลโหลเซสวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อหมายเลขอะไร
ไม่รู้ชอบไหมนะไปเปิดดูนะ
ขอบคุณนะคะอะไรอ่ะ
เออ
กอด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 
เออ
เออ
กูว่านี่ตอแหลแล้วแหละ
เอาไม่รู้ไม่เอาไม่เอากอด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 
โอเค
เออ
เออ
ขอบคุณนะคะ
เอาแกะแกะแกะ
สาแต่งตัวอยู่เก็บก่อน
เออ
มันเจ็บจริง
ตู้นีบมัวอยู่ ไหนยามเรานั่งก่อน
ๆแล้วประตูไม้ไง งอแม่ตอน
ชวาเลยเหรอชวาเลยเหรอ ซึ้งอยู่นะ ซึ้งอยู่นะ
ของขวัญที่ซื้อแอมมี่คือ
เออ อุ้ยมือสั่นหมดแล้วนี่ ไม่ค่อยได้อะไรกับเขา อุ้ยอย่าบอกนะ รูปนี้เหรอ จริงเหรอ
อะไรอะ
ไม่แกะเทียอะไรวะ
มือสั่น
หนูหนูกับแอมมี่ชอบแกงเธออย่าเชื่อนาง
รู้ชอบไหม นะ
อาจจะเป็นแมงสาบก็ได้
ตั้งแต่ปีแรกคือชุดว่ายน้ำ ว้าว
เกิดมาไง
คือสร้อยเหรอคะ
ใช
ใช่
่ มือสั่นทำไมก่อน
เออ ชอบไหม พี่มีเป็นคนเลือกอย่าร้องไง
จะรู้ทำไม เห็นน้องชอบใส่สร้อยไงก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรให้
เออ เลยซื้ออะไรให้
เออ
ทุกคนฉันโดนเซอร์ไพรส์คนที่สองนั่นก็คือพี่อาร์มี่นะคะ ซื้อชัวร์ล็อกกี้ให้ทุกคนน่ารักมากเลยนี่น่ารักใส่แล้ว แล้วคือของขวัญที่ฉันซื้อให้พี่อาร์มี่คือวันเกิดพี่อาร์มี่เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกาก็เลยแบบกะว่าจะรวบยอดให้วันนี้เดี๋ยวเราลองเอาไปให้กันว่า พี่อาร์มี่จะชอบไหมนะคะแต่คือใดๆก็คือขอบคุณมากนะคะสวยมากเลยน้ำตาจะไหล <laughs> ดีใจอ่ะแต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา ของขวัญไปให้พี่อาร์มี่ด้วยละกัน
ตอนนี้ครับ
นี่เราก็มีของขวัญให้เหมือนกัน
ซื้อของขวัญให้หน่อยนี่
นี่เราก็ซื้อของขวัญให้พี่
เออแล้วก็มีของขวัญให้เธอนะจ๊ะ
พี่อาร์มี่เหมือนกันเมื่อวันที่สิบห้าเราไม่ได้ไปไง
อะไรอ่ะ
เออ
อายาเจนต้นไหน
ราคาอาจจะแบบว่าแตกต่างกันนิดนึงนะ
เออ
เพราะว่าฉุกกระหุกนะคะก็เลย อ่ะ
Happy birthday นะคะย้อนหลัง
อันนี้ birthday ย้อนหลังค่ะ
เออ เกิดวันเดียวกันเกิดว่าเออเดือนเดียวกัน
เกิดเดือนเดียวกันแล้วสวยๆเหมือนกันไม่รู้ชอบหรือเปล่าแต่ว่ามีสองใบสุดท้ายในช็อป
เออ
เอ้ย
นี
โอ้ยเธอน่ารักแล้ว
่
ได้ใช้แน่
ได้ใช้แน่สวย
ตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะเอารองเท้าหรือจะเอาไอ้นี่ดี
เอ
ก็เลยแบบว่ารองเท้าเธอ
อ
เอ้ย
ก็แบบแต่อันนี้ถือ
แล้วอันนี้มันมันเหลือสองใบสุดท้ายด้วยนะในช็อปก็เลยแบบ
กูหลานนะเว้ยชอบเป็นเพื่อน
มันสวยดี เออชอบนะคะชอบนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ แม่เสือสาวอ๋อจะไม่ได้ติดเพชรทีมาแล้วนะคะเตอร์เตอร์
ยังไม่ได้ติดเพชรเลย
ในของขวัญมาบี อ้าวจบแล้ว จบแล้วในของขวัญมาบีอ่ะ จบแล้ว อันนี้เหรอ ให้ให้นาบีเหรออันนี้เหรอ
ไหนนั่นแหละของขวัญนะบี
ไปแล้ว
Happy birthday พัด Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
สามรอบมีสามรอบ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สามสิบเอ็ดเลยเว้ยเป๊เนี่ย
ลูกนั่นนะบีเป่าไม่ใช่ลูกเป่า
เอากล้องใครอยู่นี่กล้องใครอยู่นี่
มา
พี่พี่เป่าไม่ได้
จอแพนเข้ามาเลยจอ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลทุกคนก็สนุกสนานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อนกันแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็น้องๆที่มากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องไมค์นะคะ พี่หนูพี่อามี่ เอ่อพี่ใหม่พี่เจนพี่แบงค์น้องคอปเตอร์นะคะ แล้วก็มีโบวี่มาด้วยนะ ก็มีสมาชิกเพิ่มมา สองสาม คนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่น่ารักกับเราเสมอนะคะ ทุกคนสำหรับปีนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเหมือนเดิมนะคะ สนุกสนานกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็แต่งตัวกันตามธีมให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ ปีหน้าจะเป็นยังไงอีกก็รอติดตามชมกันเลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็อ้อขอบคุณของขวัญนะคะสร้อยคอนะคะ จากพี่อามี่แล้วก็พี่หนูด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะ ให้เงินมาทุกคนเป็นแบบขวัญกำลังใจปลอบใจกันไปนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ยังไงก็ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะทำอะไรอีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม Kanok is Happy คนนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย